คนคนคนลูกทุ่งบ้านนอกในกรุงก็ลูกกรุงเหมือนกัน ต่างคนต่างมีความฝัน ต่างคนต่างมีความฝันเพราะพวกเรานั้น มันก็คนลูกทุ่ง
กลับเข้ามาสู่ช่วงต่อไปครับกับรายการคนลูกทุ่งสดแบบนี้ครับแล้ววันนี้ศิลปินรับเชิญของเรามาจากค่ายบ้านไทยลูกทุ่งนะครับยินดีต้อนรับน้องอั๋นกฤษฎาสวัสดีครั
สวัสดีครับน้องอั๋นสวัสดี
สวัสดี
บ
ครับ
ครับสวัสดี
โอ้
นี่มา
ครับ
วันนี้มาแบบมาดเข้มแล้วใส่แว่นตาปกติแล้วจะเห็นในมิวสิกวิดีโอนี่เขาจะออกเป็นแนวแบบหนุ่มหนุ่มมาดกวนๆนิด
ใช่ อ่า
ไม่ที่ใส่แว่นตานี่เจ็บตา
ๆอ๋อเจ็บตา
เอาเหรอไปโดนอะไรมาครับ
ใช่เจ็บตาตาแดงครับ
ตาแดงนะ
ครับผม
อ๋อนะครับ
อ๋อเดี๋ยวแลบลิ้นใส่ก่อนเดี๋ยวกลัวติด
นะฮะอันนี้ก็เป็นลิเกแล้วก็มาร้องเพลงนะครับเราเคยเสนอข่าวไปแล้วเขาเล่นลิเกอยู่คณะศรรามน้ำเพชร
<laughs> ครับ อืม
ครับผม
นะครับเล่นเล่นมาตั้งแต่แบบกี่ขวบอะอั๋น
เอ่อจริงๆแล้วเล่นลิเกเนี่ยมาตั้งแต่เด็กแล้วครับ แต่
อืม
อืม
ว่าอยู่ที่พิจิตรกับพ่อกับแม่ นะฮะแล้วก็ได้มาเล่นลิเกกับศรรามเพชรนี่ตอนสิบขวบ
อ๋อ โอ
ตอนสิบขวบมากับพี่ชายสองคนพี่เอส
อ๋อ้
ครับครับผม
เออเริ่มต้นได้ยังไงครับเริ่มต้นได้ยังไงฮะ
ก็ ทีนี้น้าเขารู้จักกับ อาอามรักอยู่
ครับ
เขาเขาสนิทกันอยู่อย่างเงี้ยครับก็พามาเล่นตอนนั้นกำลังก่อตั้งศรรามน้ำเพชรอยู่
อืม อ๋อ
โอ
ครับผมนะต้อง
ครับ
้
บอกว่าศรรามน้ำเพชรนี่เป็นลิเกอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยนะ
ดังมาก
ขณะนี้เวลาไปเล่นที่ไหนยังไงเนี่ยแฟนคลับเยอะคนดูเยอะมากเลยจริงๆนะเราได้อยู่ในวิวัฒนาการของคณะศรรามน้ำเพชรมาตั้งแต่ตอนแรกๆด้วย
ครับ ครับผม
พอได้เห็นการเติบโตการมีชื่อเสียงการประสบความสำเร็จของคณะนี้ในฐานะที่เราเป็นส่วนหนึ่งเรารู้สึกไงบ้าง
ก็ดีใจมากครับมัน มันไม่น่าจะมาถึงจุดนี้นะ
อืม
ถ้าพูดถึงนะครับลิเก
อืม
มันเด็กๆอ่ะ
อืม
เออ
ใครจะมาคิดว่ามันจะดังอะไรขนาดนี้ครับ
เออ
ความพีคที่สุดเป็นยังไงฮะความพีคที่แบบเคยเห็นปรากฏการณ์แบบว่าสุดยอดที่สุดที่ประทับใจของศรรามน้ำเพชร
ก็คือพีคที่สุดคือมันมันมีงานทุกวันอะไรเงี้ยคือ
อืม
เออ
ทุกวันนี้ก็พีคอยู่แล้วครับมันก็มันก็โอเคเราก็ดีใจมากที่เป็นอย่างนี้นะครับ
อืม
อืม
แต่ว่ามันก็มันจะมีผลกระทบช่วงช่วงหลังๆนี่แหละครับ
อืม
ได้รับผลกระทบยังไงฮะ
จริงๆ ก็เกิดเรื่องโควิดมั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ยครับ
ฮะก็โดนยกงานไปเกือบหมดเลยทั้งกระดานเลย
ใช่
ทีเดียวเลยทีเดียวนะฮะแต่ว่าเขาก็ออกมา
ใช่ครับ หมด
ทำลิเกออนไลน์กัน
ใช่ครับ
นะก็ไลฟ์กันทุกวันจันทร์พุธศุกร์
ครับผม
ครับ
อืม
วันจันทร์วันพุธวันศุกร์
ครับผมแล้วแล้วเวลาเราดูลิเกออนไลน์เนี่ยเราจะทำยังไงให้แบบว่าคนที่ดูเต็มอิ่มอิ่มเอมเหมือนกับการที่ดูหน้าสดหน้าเวทีอย่างเงี้ย
อืม
มันมันมันไม่เหมือนกันครับกับเวลาเราเล่นสดกับ มาดูในไลฟ์สดอย่างเงี้ยไม่เหมือนกันนะ
อืม
อืม
การที่เล่นหน้าเวทีเงี้ยมันจะสนุกกว่า
อืม
ดู
อืม
มันมี react ไงมันมี
หน้าเวทีมันสนุกกว่า
react เนาะ
เราเล่นกับคนดูอะไรเงี้ยได้แต่ว่าถ้ามาเล่นในไลฟ์สดเงี้ยเราไม่รู้ว่าคนดูเขาคิดอะไรอยู่เขาเล่น
อืม ขำไหมอ่า
เล่นกับเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออพี่ชายเอ่อเล่นลิเกด้วย
ครับผม
นะครับเล่นลิเกด้วยพี่เอสเนี่ยรู้มาว่า น้องอั๋นเป็นคนที่กลัวพี่ชายมากจริงป่ะพี่ชายดุเหรอ
ไม่ก็ ไม่ได้ไม่ได้ดุครับแต่ว่าเราถูกสอนมาอย่างนี้ถูกสอนมาตั้งแต่เด็กแล้วว่า
อืม
เวลาพี่เขาว่าหรือตีอะไรเงี้ยเราก็ห้ามสู้ห้ามเถียงห้ามอะไรทั้งสิ้น
เป็นน้องก็ต้องยอม
ครับเป็นน้องต้องยอม
เหรอ
อ่า
อ่ามันก็เลยมันติดติดมา
อ๋อ อ๋อเป็นวัฒนธรรมของครอบครัว
ครับ
นะพี่ก็เหมือนว่าเหมือนกับเป็นผู้ปกครองเราคนหนึ่งด้วย
อืม อืม
ครับ
นะเห็นหน้าแบบเนี้ยคือพูดถามตรงๆมีแบบว่ามีแบบเดินเดินไปแล้วโดนตีโดนอะไรอย่างงี้ป่ะ
ไม่ไม่มี
ไม่มีเหรอ
ไม่มีไม่มี
ไม่มี
แต่หน้าดูหน้าหน้ากวนๆนะ
บุคลิกบุคลิกอะนะบุคลิกนะอ่าน่าจะแบบว่าดูกวนๆหน่อยอ่า
เออ อะไรอย่างนี้นะฮะอ้าวแล้วสนใจมาร้องเพลงได้ยังไง
ก็จริงๆครับผมเป็นคนที่ชอบร้องเพลงแต่เด็กอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็มีโอกาส มีคุณป้าดวงแก้วเนี่ยที่เป็นแฟนคลับของบ้านไทยลูกทุ่งอยู่เนี่ย
อืม
ครับ
เขาเขาโทรมาหาผมเขาบอกชอบร้องเพลงเหรอ
ครับ
เออเดี๋ยวติดต่อคุณใหม่ให้อะไรอย่างงี้ไงก็เลย
อ๋อ
อืม
ให้ให้คุณใหม่โทรมาเงี้ยตอนแรกผมโทรไปก่อนผมโทรหาพี่ใหม่พี่ใหม่บอกว่า อะไรเขาเหมือนเขายังไม่รู้เรื่องอะไรอย่างงี้ไง
เออ
ก็ สรุปเขาโทรกลับมาอีกทีเหมือนเหมือนคุยอะไรกันเงี้ยครับ
ครับ อืมพอ
อืมก็เลยเป็นจุดเริ่มต้น
จุดเริ่มต้นให้ได้มีโอกาสได้มามีโอกาสร้องเพลง
ใช่ ครับ
นะครับตอนนี้เห็นบอกว่าโอ้ทุกอย่างมันก็เร็วนะคือได้เพลงมาปั๊บร้องเพลงอัดอัดเสร็จถ่าย เอ็ม วี เลย
ครับ
มันเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับผม
เออได้ทันตั้งตัวไหมว่าตายแล้ววันนี้เราเป็นศิลปินแล้วอะไรเงี้ยมันไม่ใช่แค่ลิเก
มันไม่ไม่ทันตั้งตัวครับจริงจริงๆเล่นแต่ลิเกเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่านักร้องศิลปินอะไรมันทำยังไงเรา
อืม
เออ
เราไม่เราไม่เข้าใจ
อืม
ต่างกันยังไงบ้างภาพภาพลักษณ์ของเอ่อนักลิเกนักแสดงลิเกกลับมาเป็นนักร้องความรู้สึกมันต่างกันยังไง
ผม มันต่างกันเยอะมากครับมันต่างกันเยอะอย่างเราเล่นลิเกคือเราตื่นก็เย็นแล้วไปถึงก็เล่นลิเกเล่นลิเกเสร็จกลับมานอนเราจะไม่เคยออกไปข้างนอกเลย
อ๋อ อยู่แต่บ้านอย่างเดียว
อยู่ในบ้านอย่างเดียวครับ
อืม
พอออกจากบ้านก็ขึ้นรถขึ้นรถเสร็จก็เล่นลิเก
ขึ้นรถไปเวที
ก็ไปเล่นลิเก
ครับ
อ่าเวทีเสร็จเวทีลิเกเสร็จกลับมานอนนอนเสร็จวิถีชีวิตเป็นแบบเนี้ย
ครับ
เป็นแบบนี้เลยแต่พอเป็นศิลปินปุ๊บอ้าวตายแล้วต้องไปเยี่ยมสื่อไปออกรายการไปโปรโมทไปอะไรอย่างนี้
อืม
ใช่ครับ
แล้วปรับตัวยังไงบ้าง
ก็มันก็ต้องปรับให้ได้ฮะต้องทำให้ได้
อืม
มันปรับเยอะเลยแหละครับผมไหนตื่นเช้าผมไม่เคยตื่นเช้าชีวิตใช่
ปรับเยอะเลย อ๋อ
อ๋อนี่มารายการสดก็ต้องตื่นเช้านะ
อ่านะแล้วทุกวันนี้คืออยู่ที่อยุธยาเป็นหลักๆครับผมนะครับคือหมายความว่าอยู่กับแก๊งกวนในคณะลิเกด้วยกันไหมครับหรือไง
ครับอยู่ที่อยุธยา เมื่อก่อนอยู่ด้วยกันครับแต่ตอนนี้คือ แยกกันอยู่แล้วก็ต่างคนต่างไปมีบ้านมีอะไรของตัวเองก็ก็แยกกันไปแต่สมัยก่อนลิเกศรรามเพชรจะอยู่ด้วยกัน
อืม
อยู่บ้านเดียวกันเลย
เหมือนแบบบูหมอลำไงเขาก็จะแบบกินข้าวด้วยกันแบบหุงเป็น
อืมอืม หุงข้าวมีแกงมีเกิงอะไรด้วยกัน
อะไรเงี้ย อะไรเงี้ยด้วยกันเลย
ใช่
อืม
ชีวิตในตอนนั้นมันเป็นยังไงบ้างกับการที่แบบโอ้โหอยู่กันเป็นกลุ่มก้อนเลยแล้วก็เป็นคณะ
โหสมัยก่อนสนุกลิเกศรรามสนุกมากแต่ว่าช่วงนั้นน่ะงานมันจะไม่ค่อยมี
อืม
ครับ
มันจะแบบ คือปลาทูปลาทูตัวเดียวเนี่ยมันแบ่งกันกินอ่ะ
อ๋อ
มันแบ่งกันกินมันมาม่าอย่างเงี้ย
อืม อ่า
ได้มามันก็แบ่งกันกินแบบหลายๆคนอย่างเงี้ยครับในในคณะแต่พอพอสมัยนี้มันต่างคนต่างมีบ้านแล้วก็ไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกัน
อืม เออ
แต่ก็ก็ยัง
อืม ก็ยังติดต่อกันอยู่
ครับติดต่อกันอยู่เหมือนเดิม
อ่า
อืมนะครับ
มันเป็นความประทับใจที่เกิดขึ้นตอนนั้นเนาะ
ใช่
ปลาทูตัวเดียวก็แบ่งกันได้
อืมนะเป็นการต่อสู้กันมาในช่วงของกว่าที่จะมาเป็นศรรามน้ำเพชรในวันนี้นะครับวันนี้มีเพลงของตัวเองแล้วผมไม่ดีตรงไหน
ครับ ครับ
เออแล้วตกลงไม่ไม่ดีตรงไหนฮะ
ก็ผมก็สงสัยว่าผมไม่ดีตรงไหน
<laughs> นี่
<laughs>
เพลงนี้ที่มาที่ไปยังไงฮะผมไม่ดีตรงไหน
ก็คือเหมือนกับมันเป็นชีวิตตัวเองด้วยอะไรแนวๆนี้หมายถึงว่า ผมเล่นลิเกอะไรเงี้ยเอ๊ะเราไม่ดีตรงไหนทำไมคนถึงไม่ค่อยไม่ค่อยรักไม่ค่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋
อืม
แล้วมันเป็นเพลงแนวแนวแบบกวนๆแบบสนุกสนุกอะไรเงี้ยครับ
อ
เออ
เป็นตัวเองเต็มๆ
ใช่นะแล้วเราเราเราอ่าอยู่บนเวทีเนี่ยแน่นอนตอนลิเกเนี่ยโอ้โหขวาซ้ายมันอยู่อบกอดไปด้วยคนที่เป็นครอบครัวลิเกเหมือนกันแต่พอเป็นศิลปินน่ะต้องขึ้นไปย้อนร้องเพลงคนเดียวอะเหงาไหม
<laughs> อืม
เหงาครับขึ้นร้องทีแรกผมก็ร้องไม่ถูก เออ
วางตัวไม่ถูกเลย
มัน ใช่ไม่รู้ขามันสั่นเพื่อเพื่ออะไรก็ไม่รู้เนี่ย
มันจะไปอยู่ตรงไหนมือจะวางยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะประหม่ามั่งอืม
ใช่ พอขึ้นเวทีตอนแรกก็มีสองมือพอขึ้นไปเอ๊ะทำไมมือมันเยอะไปหมดก็ไม่รู้นะไม่รู้จะเอาไปไว้ไหนก็ไม่รู้ฮะ
<laughs>
อ่า
เออ ทั้งที่เราก็เจนจัดหน้าเวทีอยู่แล้วนะไอ้เรื่องแบบการประมงประมาทเนี่ยมันตัดไปแล้วเพียงแต่ว่ามันสถานะมันแตกต่างกันออกไป
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
นะฮะอืมนะครับ
อืม sample สักนิดได้ไหม
เออเพลงเพลงเพลง
sample เพลงนิดนึงได้ไหมผมไม่ดีตรงไหนสักนิดนึง
ผมมันไม่ดีตรงไหนตรงไหนตรงไหนเพื่อนบอกแบบไว้ว่าทุกตรงทุกตรง ตรงที่ไม่หล่อตรงที่พ่อไม่รวยผู้หญิงสวยๆเขาชอบผู้ชายตรงนี้ เราไม่มีสักตรง เขาเลยไม่หลงรักเรา
อื
นี่ <laughs> ประมือ
ครับ
ม
มีกลิ่นอายของความเป็นลิเกนิดนึงด้วยนะแบบผสมผสานนะอ่า
อ่า ใช่ก็ยังมีความเป็นตัวตนอยู่อยู่เหมือนเดิม
ครับ
นะครับนะเห็นบอกว่าเคยไปประกวดเวทีแบบอย่างลูกทุ่งไอดอลรายการทีวีอะไรอย่างนี้ด้วย
มีไปประกวดรายการอะไรนะไปออกกับพี่จ๊ะ
อื
จ๊ะอาสยาม
อืม
ม
ครับตอนนั้นไป
อ่า
เป็นไงครับ
ออกรายการ
ตื่น
เป็นไง
ก็
เต้นไหมสนุกไหม
สนุกไหม
สนุกครับสนุกมันเป็นรายการที่ผมไปออกรายการแรกเลยมั้งถ้าจำไม่ผิดนะรายการอะไรเสียงสวรรค์หรืออะไร
อืม เสียงสวรรค์ใช่ไหมตั้งแต่ตอนนู้นเลย
อ๋อของอืมอืม
ใช่ครับ
ทีเดียวนะครับแล้วที่ที่ไปประกวดเนี่ยคืออ่าใครผลักดันไปหรือว่าเออเราอยากจะไปหาประสบการณ์ใหม่ๆเอง
จ๊ะ
อ๋อเหรอจริงเหรอ
โทรมามึงอยากออกรายการไหมเนี่ย
อ่า
อ่า
เดี๋ยวไปร้องเพลงกับกูรายการแล้วพี่เออมึงมาหากูเหอะ
อะไรอย่างงี้เออ
เออก็เลยได้ได้พี่เดี๋ยวผมไปคือก็คือออกรายการไปร้อง
อืม นี่
พี่จ้าชวนไปเลย
นี่นี่สนิทกับจ้าแสดงว่าคือเขาสายลิเกเหมือนกันไงใช่ไหมที่บ้านจ้าเขาทำลิเกถูกป่ะล่ะ
อ่า
โอ้สนิทสนิทสนิทมากครับ
สนิทเลย เออตอนนี้มันตื่นยังวะจะโทรหา <laughs> มันมันยังไม่ตื่นหรอกมันยังไม่ตื่นหรอกตอนเที่ยงๆเนี่ยเออนะก็คือเลยจ้าก็เลยชวนไปบอกให้ไปร้องแล้วตอนนี้เขาก็ชวนไปแล้วยังไงคือเราต้องเตรียมตัวอะไรมาเพราะว่าเวลาคนไปร้องประกวดร้องเพลงอ่ะมันต้องแบบต้องเลือกเพลงต้องซ้อมเพลงเอาไปเจอคู่แข่งแบบนู่นนี่
ไม่ตื่นไม่ตื่นไม่ตื่น เออมีกลเม็ดเด็ดพลายอะไรต่างๆเออ
เอออะไรเงี้ยแต่แต่สลับสลับแต่สลับอันนะรู้สึกไงบ้าง
โหก็ ไม่ได้เตรียมเลยเลย
น่าจะแบบว่าเอาเหรอไปเหรอเออไปแล้ว
ไม่ถึงไปร้องเลยอะไรเงี้ย
อ๋อเหรอ
ก็ไป
ไม่ถึงไปร้องเลยไม่ได้เตรียมเลยเลย
ไม่ได้เตรียมอะไรเลย
เพลงเพลง
ตอนนั้นใช้ใช้เพลงอะไรในการประกวดร้องเพลงในนั้นตอนนั้นนะฮะ
อืม พี่ช้ำวันนี้น้องช้ำวันหน้าหรือไงเนี่ย
อ๋อ
โอ้ยเพลงยากนะสตรีดวงสว่าง
ครับ
เออเพลงยากอยู่
ใช่ใช่
นะทำไมทำไมทำไมถึงเลือกเพลงยากไปเลยอ่ะหรือไงคือเรากะว่าเอาละเอาเพลงนี้ไปร้องแล้วฟาดผู้แข่งขันแน่
ไม่ใช่เราไม่ได้เตรียมไปหรอกเราฟังนะ ฟังในทีวี
อ่า
ๆอืม
ก็เลยเฮ้ยเพลงนี้เพราะเอาเลย
อ๋อเลือกจากความเพราะ
ใช่
อ่าชอบ
ก็ เอาเลยร้องเลย
อ
เลยร้องเลยืนะ
ม
แล้วตอนไปลูกทุ่งไอดอลนี่เป็นยังไงบ้าง
ลูกทุ่งไอดอล อันนี้วันนี้ผมผม ผมไม่ไม่ไม่ได้ไป
ไม่ได้ไปเหรอลูกทุ่งไอดอลไม่อ๋อ
ครับ ไม่ได้ไปผมไปรายการนี้นี่
ลูกทุ่งไอดอลไม่ได้ไปใช่ไหมอ๋อโอเค
ไปแต่ละไอ้นี่ของคุณจ๊ะใช่ไหมเสียงสวรรค์อืม
เสียงสวรรค์ใช่ไหมอ๋อเสียงสวรรค์เออนะก็ต้องบอกว่าเป็นประสบการณ์ของการไปประกวดเอาแบบแค่ขำๆหนุกๆกันไป
ครับ
อืม
นะแล้วจุดโฟกัสของการที่จะมาเป็นศิลปินน่ะคือแบบว่าหมายถึงว่ามันเป็นอีกอย่างหนึ่งที่พี่เราก็ยุมาหรือว่าครอบครัวเราว่ายังไงบ้างพ่อแม่พี่น้อง
อ๋อแม่เขาชอบแม่เขาชอบ
อืม
ชอบเขาชอบให้เป็นเอออยากเป็นนักร้องก็เป็นอะไรเงี้ยแม่เขาไม่ได้บังคับเขาอยากให้เป็นอะไรก็เป็นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แต่พอผมบอกว่าเอ้ยแม่หนูจะทำเพลงนะ เนี่ยเพลงนี้พอไหมเนี่ยหนูก็ไปเปิดเปิดให้ฟัง
พอได้ฟัง
ใช่
อืม
ท่านว่าไงบ้างครับคุณแม่ว่าไงบ้าง
เขาบอกว่า เฮ้ยเพลงดีเพลงดีเอาเลยเอาเลยอย่างเงี้ยแม่เขายุก็เลย
อ่าเชียร์เชียร์เต็มที่
เชียร์เต็มที่
ครับ
นะแล้วก็ลูกพี่อ่ะลูกพี่อ่ะสอนรามบอกว่าเห็นอ่านี่เป็นศิลปินแล้วนี่นา
โอ้โห แซวอย่างเดียวเลย
อ๋อเหรอเขาแซว
แซวคนนี้แซว
แซว แซวยังไงแซวไง
ไม่ดีตรงไหนก็ทุกตรงอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเอาเอาเนื้อเพลงมาแซวเรา
อ๋อ
ใช่ครับ
เออ
เออ
ทุกตรงเลย
ใช่
นะเดี๋ยวเดี๋ยวเวลาเราเราอยู่อยู่อยู่เนี่ยตอนนี้คือตอนนี้เราเป็นศิลปินแล้วเรามีเพลงแล้วแล้วอย่างนี้เวลาแบบเราจะเปิดคอนเสิร์ตหน้าเวทีอย่างเงี้ยเราจะมีโอกาสเอาเพลงเราไปร้องแจมบนเวที
อืม
ลิเกได้ไหม
ก็ถ้าถ้าเป็นคอนเสิร์ตลิเกได้อะ ถ้าเป็นถ้าเป็นคอนเสิร์ตแต่ถ้าเกิดเล่นลิเกเราเราไม่ค่อยได้ร้องเพลงอยู่แล้วเราก็จะร้องแต่ลิเก
อืม อ๋อ เออพี่ท็อปถามหน่อยสิไอ้วัฒนธรรมของคอนเสิร์ตลิเกลิเกคอนเสิร์ตเนี่ยมันเริ่มยังไงมา
อ๋อ ครับ
ก็คอนเสิร์ตแต่แต่คณะคณะอื่นผมไม่รู้แต่ถ้าศรรามก็คือถ้าคอนเสิร์ตก็คือรับคอนเสิร์ตเลยจะไม่เล่นลิเก
อ๋อ
ใช่ครับ แต่ถ้าเกิดลิเกก็คือลิเกเลย
อ๋อแล้วแต่เจ้าภาพเขาจะจ้างเลยใช่ไหม
คือคือแบ่งแยกกันชัดเจน
ใช่ครับ
เขาต้องชัดเจนมาคุณจะมาเอาสองอย่างเนี่ยไม่ได้
ครับ ไม่ได้มันเหมือนกับเราเราเอาเปรียบคนดูด้วยถ้าถ้าเราร้องเพลงด้วยเราก็จะเล่นลิเกน้อยอะไรอย่างนี้ไง
อ๋อ อื
อ๋
ใช่
ม
อ
ก็เลย
แสดงว่าถ้าวันนี้อยากไปดูลิเกต้องเป็นลิเกเพียวๆ
ทำ ใช่ครับ
แต่ว่าบางคณะเขาจะเล่นคอนเสิร์ตก่อน อ่าแล้วเสร็จแล้วเขาก็
อีก part หนึ่งก็จะเป็นลิเก
อีก part หนึ่งเป็นลิเกเขาก็จะแบ่งครึ่งกันระหว่างลิเกกับคอนเสิร์ตอะไรอย่างงี้
อ่า
ครับ
อ๋อเพิ่งรู้ว่าศรรามน้ำเพชร
ของศรรามน้ำเพชรนี่คือแยกกันชัดเจน
อืม
แล้วศิลปินมันเยอะไงลิเกเยอะก็ถ้ารับแต่ถ้ารับไปด้วยลิเกด้วยร้องเพลงด้วยเงี้ยมันจะร้องกันไม่ครบทุกคน
เออ อ๋อ
อ๋อประมาณกี่ท่านครับศิลปิน
ก็ตกเกือบเกือบห้าสิบครับ
ห้าสิบชีวิตมันก็จะไม่ครบโชว์
อ๋อ
อ๋อ
อันนี้อันนี้ลิเกอย่างเดียวนะครับเกือบห้าสิบแต่ถ้าเกิดคอนวอยด้วยปีพาทด้วยร้อยน่าร้อย
ลิเกอย่างเดียวเลยใช่ไหม เป็นร้อยนะเพราะว่าเขาต้องยกทั้งเวทีไปอ่ะใช่ไหมเขาไม่ใช่แบบไปไปไปแค่ตัวถูกไหมศรรามน้ำเพชรนี่คือ
ครับ
ยกไปทั้ง production
ครับผม
นะฉากเชิกนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วระหว่างคอนเสิร์ต
เป็นร้อยชีวิต
pure ๆกับลิเก pure ๆอันไหนเยอะกว่ากันระหว่างสองอันนี้ สำหรับศรรามน้ำเพชร
ถ้าถ้าลิเกจะแสดงเยอะกว่าคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตไม่ค่อยมีครับ
เยอะกว่า อ๋อคอนเสิร์ตไม่ค่อยมีอืม
ใช่เพราะว่าจะไม่ค่อยไม่ค่อยรับเท่าไหร่คอนเสิร์ต
อื
นอกจากแบบสำคัญสำคัญเงี้ยถึงถึงจะถึงจะไปอะไรเงี้ย
ม อ๋อนะครับนะอ่ะวันนี้ถ้าเกิดว่าจะติดตามผลงานของน้องอั๋นสามารถที่จะเข้าไปดูใน YouTube ช่องบ้านไทยลูกทุ่ง
ครับผม
นะครับมีปล่อยแล้วรู้สึกว่าจะมีสองอันเป็น lyric อันหนึ่งแล้วก็เป็น
มิวสิกครับ
มิวสิกวิดีโอป่ะ
ครับ
มีสองอัน
ครับผม
ลองเล่าบรรยากาศตอนไปถ่ายมิวสิกวิดีโอให้
โอ้
ฟังหน่อย
บรรยากาศ music ก็ มันก็สนุกดีครับสนุกดีแล้วก็ร้อนด้วย
อืม แต่เราต้องมาเล่นหน้ากล้องด้วยเนาะ
อืมไปกลางแดด
ใช่ผมผมไม่เคยไปไปเล่นอะไรอย่างนี้ไงแล้วคนเขาโอ้โห
เออ
คนดูแบบเยอะอะไรเงี้ยคนตามตลาดอย่างเงี้ยเราไม่ไม่
เอาตายแล้วตอนนี้ยิ่ง
ก็จะเขินๆหน่อยละ
เคยอ่ะ
ยิ่งยิ่ง
มือ
ใช่
ทำอะไรไม่เป็นละ
ไม้ก็ยังไม่ถูกอ่าจะยังไงอะไรยังไง
เออ
จริงๆเล่นเล่นลิเกก็อยู่แต่หน้าเวทีไม่ค่อยไม่ค่อยได้อะไรไงพอ
ต่าง
เออ
พอมาทำ เอ็ม วี เงี้ย เฮ้ยคนวินก็มองอะไรก็มองเฮ้ยเราจะทำตัวยังไงวะอะไรเงี้ยทำทำไม่ค่อยถูก
ๆก็จะเขินอ่
อืม
ครับ
า
นะอ่ะเดี๋ยวลองติดตามกันแฟนๆก็สามารถที่จะเข้าไปดูกันได้นะครับที่ช่อง YouTube นะครับบ้านไทยลูกทุ่งนะครับอ่ะ
อ่ะ
อ่ะขอบคุณมากๆที่วันนี้มาร่วมรายการกันแล้วก็ได้รู้จักอั๋นกฤษฎาในฐานะศิลปินน้องใหม่แบบเต็มตัวเลยจากลิเกสู่การเป็นนักร้องนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆคร
ครับ
คร
ขอบคุณคั
บขอบคุณ
ับ
รับ
ครับ
วันนี้หมดเวลากับรายการคนลูกทุ่งแล้วนะครับขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณกาแฟพี่ยักษ์ด้วยครับกาแฟที่ไม่ใช่แค่กาแฟนะครับสอบถามเพิ่มเติมสำหรับกาแฟดีๆเพื่อสุขภาพครับ call center ศูนย์ หก สาม หนึ่ง เก้า สาม หนึ่ง เก้า ห้า ห้า
ขอบคุณด้วยนะครับโฟมไข่มุกบีเบอรี่นะครับนวัตกรรมแห่งการฟื้นบำรุงผิวลดฝ้าลดกระหน้าขาวใสตั้งแต่ครั้งแรกนะครับมี call center ให้คุณผู้ชมได้โทรไปที่ ศูนย์ เก้า ห้า สาม แปด สอง เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง และ ศูนย์ เก้า ห้า สาม แปด สอง เจ็ด แปด เก้า สาม นะครับมี ไลน์ แอดด้วย แอท บีเบอรี่ โปรโมชั่นพิเศษ หนึ่งแถมสอง ราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ
วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับเราทั้งหมดลากันไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คนคนคนลูกทุ่งบ้านนอกในกรุงก็ลูกทุ่งเหมือนกัน ต่างคนต่างมีความฝัน ต่างคนต่างมีความฝันเพราะพวกเรานั้น มันก็คนลูกทุ่ง